เยอะมากเลยวันนี้โอ้โหคนโคตรเยอะ อ่า วันนี้เรามาที่ ตลาดปากน้ำนะครับผม ตลาดปากน้ำนะครับของกินเยอะแยะเลยครับผม มีของกินเพียบเลยมีไก่ ของกินอย่างเยอะเลยนะครับผม ของของขายเพียบเลย ของขายบานเลย อ่าตอนนี้เรามาทำคอนเทนต์นะครับเรามาทำคอนเทนต์แล้วก็ มีของกินทุกอย่าง นะครับผม ก็มีพวกดนตรีดูด้วยมีอะไรด้วยอ่าโอเค แล้วก็มีของขายเยอะเลยครับอ่า อันนี้ที่เราเห็นอยู่คือบังนะครับผมคือบังทำ ทำชานะครับผมทำชาชาเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูลีลานะครับลีลาเขา
อ้าวเจออีกแล้วนี่ เจออีกแล้วนี่พี่บอย ใช่ไหมพี่บอยมาบ้างพี่บอยมาบ้าง พี่บอยมาบ้าง
อ๋อเปล่ามา
ทำไมมาเหรอทำไมไม่มา ฮะ
ฉายเดียววันนี้ฉายเดียว
เออมามา
อ่าเป็นไงครับโอ้เป็นไงอ่า ดูช้าอ่าเป็นไง อ๋อลีลาครับดูลีลาดูลีลาก่อนครับผม อ่าเป็นไงครับหมุนด้วยหมุนตัวด้วยครับหมุนตัวด้วยครับแม่ เออยังไงยังยังไงยังไงผมไม่หลงกลเข้าไปแน่
เอามา
จะเข้าไปที่อกแน่นอน
แจกเสื้อ แจกเสื้อเปื้อนเปล่า
อกแน่นอนใส่เสื้อขาวมาด้วย รับรองอกแน่นอน โอเคครับผม
มองไม่เห็นเลยอ๋อ
อ่าอ่า
ครับผม
อ่าโอเคครับ